สวัสดีครับกิ๊กคลินิกรถเก้ารู้ว่ากิ๊กคูซัมเมอร์ของเพื่อนๆนี่วันนี้แบ่งออกรถใช้งานจากทางซุ้มผมเอง
วันนี้สีหน้าเขาก็จะเศร้าๆหน่อยครับต้องแบ่งของรักออก
แบ่งออกจำเป็นต้องแบ่งออกแล้วครับเป็นฟอร์ดเขาเรียกว่าอะไรอีเวอเรสต์อ่ะ
ใช่คันนี้ไปลุยที่น่านมาแล้วนะ
ไปรู้จังหวัดน่านแล้วอำเภอท่าวังผาไป
ขึ้นเขาสบายเลยอ่ะ
ขึ้นอะไรวะอุทยานอะไรนะ
อุทยานก็น่าท่าวังผาข้างบนนั่นแหละ
ข้างบนนั่นแหละไกลจาก
ไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงกันมา
ไปหมู่บ้านชายชาวเข้า
ถ้าใครบอกว่ากินน้ำมันคุณเคยใช้กันจริงหรือเปล่า
คุณเคยใช้กันจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีเกียร์ออโต้นะ ที่พูดกันว่ากินน้ำมันกินน้ำมันอ่ะคุณเคยใช้หรือเปล่าอยากให้มาลองผมนี่ใช้กับตัวไปกับจังหวัดน่านอำเภอท่าวังผาหมดไป 4,000 บาทไปกับ
ใช่ น่าน 4,000 4,000 จริงๆนะขึ้นเขา
4,000 จริงๆแล้วขึ้นเข้าด้วยอุทยานอะไรสักอย่างอ่ะที่อยู่อำเภอท่าวังผา
โดยสารเข้าไป 5 คนเต็ม5 คนเต็มแล้วก็สัมภาระอีกเต็มข้างหลังเลยอะ
สัมภาระอีกเต็มเลย
แล้วเป็นทางขึ้นเขานะครับ
ใช่และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหากอันนี้
ไปกลับคือเดินทางสบายๆนะครับ
คันนี้สีเดิมทั้งคันภายในสวยกระจกไฟฟ้าแอร์เย็นเจี๊ยบนี่
เราเทสระบบได้แล้ว ขอชมหน่อยครับ
ชมภายในเลยนี่เป็นกระจกไฟฟ้าว่า
นี่รถใช้งานจริงๆนะนี่รถบ้าน
รถใช้งาน
ของมันยังไม่ออกเลย
ยังไม่ได้ออกเลยจำเป็นต้องแบ่งออก นี่เกียร์ออโต้
ติดเครื่องให้ดูหน่อยแต่คันนี้แอร์เย็นช่วงล่างโคตรดี
ข้างล่างต้องใช้คำว่าดีมากไม่มีออสไม่มีเอสเลยวิ่งไปแค่282,000 กว่ากิโลแท้ๆนี่เครื่องดี โหนิ่มๆเลย ระบบไฟติดครบนะเนี่ยดูเครื่องยนต์เนี่ยคุณตั้ม
ขออนุญาตชม
ระบบไฟติดครบนี่ เครื่องยนต์แห้งๆเลยเครื่องยนต์เป็นเครื่องมีโทโบเลยด้วยคันนี้ เครื่อง 2,500 โทโบ
แรง
แรงระบบไฟติดครบแล้วก็จะแจ้งทำกันก็มีหนึ่งจุด สีจะออกด้านๆหน่อยแต่รถสีเดิมทั้งคันไม่เคยทำสี บางๆและจุดที่สองตรงนี้หายไปชิ้นหนึ่ง หายไปหนึ่งชิ้นยางยังพอวิ่งได้เยอะยางปี2021ยางอะ ช่วงล่างดีสีเดิมรถไม่มีผุเลยภายในสวย ภายในสวยกระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้เครื่อง2.5ดีเซล นี่เบาะเบอะไม่มีคาดเลย ขึ้นลงทุกบานกระจก
ฟิล์มเฟิร์มเย็น
เกียร์เปลี่ยนปกติเลยเพราะผมนี่ใช้งานจริงวิ่งไปจังหวัดน่านมาแล้วคันนี้
ข้างหลังมันเป็น7ที่นั่งก็ตัวเนี้ย
ทำเป็น7ที่นั่งได้ด้วยเนี่ย
อ๋อนี่มันพับได้นี่ยกได้หมดดูดิ
พับได้เนี่ย ยกได้หมดเนี่ย
ลูกเล่นไปได้หลายท่านะ ไปได้หลายท่าไว้เบาะ
ไปได้ 7คน
ราคาเท่าไหร่วะเนี่ยกิ๊ก
เปิดแบงไปเลย เอามาฟังกันชัดๆดับเครื่องก่อนเดี๋ยวค่อยบอก
อ่ะโอ้ยมีแอร์หลังคงหลังคาด้วยเว้ย
มีเหตุจำเป็นต้องแบ่งออก
นู่นนู่นนู่นแอบให้ดูนะครับเหตุจำเป็นคือคันนู้นแอบพอแค่นี้พอ
นะ
<laughs> มันเลยต้องแบ่งคันนี้ออก
เปิดไป 99,999 บาทพอพี่ๆทะเบียนชุดโอนครบภาษีไม่ขาดต่อรถแอร์เย็นฮะ
คันนี้จดปีอะไรนะ ปีอะไรล่ะรถ
รถจด
02 03อ่ะ
2504ดิตาม
04
พุทธศักราช2549 แล้วรุ่นคอซ่อ2004 ปี04เครื่องยนต์2.5 ดีเซล
Everest Ford Everest
ท่านใดกำลังมองหารถไปใช้งานเลยนะ
Limited
กับราคา 99,999 บาท แนะนำคันนี้เลยโอ้ใช้ได้ครบหมดปกติอันนี้ผ้าคลุมมัน
ถามใจคุณดู
รถไม่มีผู้ตรงไหนเลยสีเดิมๆทั้งคัน มีตำหนิย่องที่แจ้งไว้กระโปรงหน้าสีซีดและเกอร์ซีดแล้วก็คิ้วล้อด้านซ้ายหายไปนิดนึง ระบบไฟติดครบ รับประกันเรื่องเครื่องยนต์เรื่องช่วงล่างเลยว่าขับดีจริง
ภาษีขาดเปล่า
แล้วก็ภาษีไม่ขาด แล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดนะอย่าไปกลัวมันเลยครับ
เป็นเครื่องดีเซลออโต้
เครื่องดีเซลออโต้ 2,500 ซีซี
โอ้รถนี่ล้าง
ช่วงล่างนิ่มๆข้างหลังสวยเลย
เรือสวยเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ล้างเลยมกอยู่ในบ้าน สีเดิมเดิมบางๆ นี่ตำหนิที่ว่านี่ดูจริงนี่ให้ชัดๆกันไปเลย ชัดเจนไปเลย สีมันจะมีด้านๆหน่อยเนี่ย แล้วเกิมันด้านๆแต่รถสีเดิมทั้งคัน แล้วก็ตำหนิตรงนี้อีกหนึ่งจุด คิ้วล้อตรงนี้หายไปชิ้นหนึ่งก็
ให้ดูกันชัดๆ
ชัดๆเลย เหมือนท่านมาดูรถด้วยตัวท่านเอง เหมือนที่คุณตั้มชอบบอก
ใช่
นี่
ชัดเจนกับลูกค้าแน่นอนครับรถอยู่บ้านโป่งราชบุรี
เอาไปใช้กันเถอะ
ประมาณนี้ครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างคัสซีสวยไม่มีผุ
สวยไม่มีอะไรที่พูดเลย
จบจบ
เกียร์เปลี่ยนครบปกติเลย
จัดไป
99,999 บาท ถ้าชื่นชอบก็โทร 093-1244255 กิ๊กคุสเมอร์ยินดีรับสายหรือ add ไลน์มาได้นะ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมซอกไหนมุมไหนยินดี ส่งให้ชมกันเลย เข้าไปที่ค้นหาด้วย ID ไลน์ แล้วกรอกเลข 093-1244255 เข้าไป
255
ครับ แล้วฝากเบอร์คุณตั้มไปอีกหนึ่งเบอร์เลย
อ่ะได้เลยเพื่อน091ครับ773 9529ครับ
มาลองมาขับได้
ถ้าชื่นชอบสนใจในรถคันนี้ Ford Everest ปี 2004ลูกค้าก็ติดต่อเพื่อนๆติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับถือว่าเราแบ่งออกไปเล่น1คันในราคา
204 ใช่รถใช้งานจริงๆเลยคันนี้
99,999 999 บาท
999 บาท ปี204
ได้ครับผมก็รีวิวประมาณนี้
เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลเกียร์ออโต้
ทุกวันนี้โลกออนไลน์เข้าถึงแล้วท่าน add ไลน์และโทรกล้องมาดูรถได้เลยครับ
โทรกล้องมาดูรถตัวจริงได้เลยนะ
วันนี้เราถ่ายกันวันที่ 27 มีนาคม
2568
ช่วงเวลาประมาณ
18 นนเฮ้ย 18 นาฬิกาแน่หรือว่า 6 โมงเย็นนั่นเอง
โอเคครับประมาณนี้ครับคลิปวิดีโอชัดเจนนะครับเพื่อนๆขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับเราสองคนก็กราบสวัสดีครับ